เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Honor Power แบตอึดสะใจที่ 8,000 มิลลิแอมป์ขุมพลัง Snapdragon 7 Gen 3 พร้อมกับหน้าจอ OLED เริ่มต้นไม่ถึงหมื่นเลยนะครับรุ่นนี้ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที Honor Power Smartphone ซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัวเป็นทางการแล้ววันนี้จัดเต็มในเรื่องของสมญานามนะครับ แบตเตอรี่อลังการก็คือสูงสุดที่ 8,000 มิลลิแอมป์คือนึกว่า power bank อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วตัวเครื่องเนี่ยบางด้วยนะครับ ไม่ถึง 8 มิลลิเมตรด้วย ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะ โชว์พลังอย่างเต็มที่นะครับ Honor ได้นำแบตเตอรี่ Power ไปเปรียบเทียบนะครับบน iPad Air 11 ปี 2025 ซึ่งพบว่าแบตเตอรี่ของ Honor Power มีพลังงานรวมถึง 29.6 วัตต์เอานะครับเนี่ยที่ iPad Air เนี่ยอยู่ที่ 28.98 วัตต์เอง ซึ่งเป็นผลมาจากเทคโนโลยีเซลล์แบบซิลิคอนนะครับที่มีความหนาแน่นสูง ทำให้มีพลังงานเนี่ยอัดแน่นนะครับถึง 821 กิวัตต์ L เลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ Honor เนี่ยระบุถึงความสามารถในการดูวิดีโอยาวนานต่อเนื่อง 25 ชั่วโมง และเล่น TikTok ได้ถึง 23 ชั่วโมงนะครับนำทาง GPS 23 ชั่วโมง และเล่นเกมได้ถึง 14 ชั่วโมงครับ แม้อัดแบตเตอรี่มาเยอะนะครับ แต่ยังคงการชาร์จที่เร็วนะครับ อยู่ที่ 66 วัตต์ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยไม่ได้ระบุนะเวลาชาร์จ 0-100% เนี่ย แต่เคลมแค่ว่าเพียงแค่ 2% แบตเตอรี่ก็สามารถที่จะโทรได้ถึง 1 ชั่วโมง แล้วก็สแกน WeChat ได้ถึง 100 ครั้งเลยทีเดียวครับ ด้านของสเปคนะครับ ภายในของตัวมือถือรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปเซต Snapdragon 7 Gen 3 ซึ่งเป็นชิปเซตระดับกลางนะครับ ที่นิยมใช้ใน Honor Series ตั้งแต่ 100 200 300 นะครับ จับคู่กับ RAM สูงสุดที่ 12 กิกและความจุภายใน 512 สูงสุดนะครับ หน้าจอ OLED ครับ 6.78 นิ้ว แล้วก็มีค่า refresh rate 120 Hz นะครับ รองรับสี 10 บิตนะ แล้วก็มี ความสว่างสูงสุดที่
Introducing the all-new Honor Magic 5 Series.
4,000 นิตครับพร้อมเทคโนโลยี PWM Dimming นะครับ ถึง 3,840 Hz เพื่อถนอมสายตาด้วย
Unleash the power of magic with cutting-edge technology.
กล้องหลังจะมาพร้อมกับเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล OIS กันสั่น Ultra Wide 5 ล้านครับ
See beyond the horizon in crystal clear quality.
แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะมีการเจาะรูวงรีนะ เพื่อวางกล้องนะครับ
Capture every decisive moment without lifting a finger.
แล้ว ก็ รองรับการบันทึกวิดีโอ 1080p ด้วยนะครับ ด้านการเชื่อมต่อนะครับ Honor Power เนี่ยจะมาพร้อมกับ RF นะ ครับ
Freeze even fleeting emotions in just milliseconds.
ที่พัฒนาเอง นะรุ่นของ Honor C1 บวกนะครับ รองรับ 5G Bluetooth นะครับ 5.3 รองรับ LAC นะครับแล้วก็ APX SD NFC มีมาให้ครับ
Take marvelous night shots with lightning fast exposure.
GPS ก็ตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Frequency นะครับ
The display reveals more details in bright areas and stays vivid even under harsh sunlight.
มี Dual พอนะครับ Thai for Frequency นะ ครับ ก็เป็น เทคโนโลยีใหม่ของเขานั่นแหละเนาะ มาดูราคาดี กว่ารุ่น
Keep your conversation only for your ears.
RAM 8 GB ความจำ 256 GB ที่ 2,000 หยวนนะครับหรือประมาณ 9,000 บาทนะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ
Experience phenomenal water and dust resistance.
ไม่รู้ เข้าไทยหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไทยแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย